บอก ที เอช ร้านบริการจำหน่าย ไอ ดี ใน Roblox พิมพ์ค้นหาร้านได้ง่ายๆตามนี้เลย ทางร้านมีบริการจำหน่าย ไอ ดี map ต่างๆ ตัวอย่างเช่น Anime Defender มีบริการขาย gem ให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบเก้า บาทเท่านั้น หากใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โย สวัสดีครับคุณผู้ชม มาดูกันตัวละครตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือตัวละครไซคินะครับ ตัวละครจากไข่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากอีเวนต์อีสเตอร์นะครับคุณผู้ชมใครที่อยากจะซื้อตัวละครตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ หรือว่าใครอยากจะแบบสายเก็บสะสมนะครับ ก็ซื้อเอาไว้ก็ได้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับ อ่ะ การวางเริ่มต้นนะครับ ใช้เงินวางอยู่ที่ สามพัน นะครับ นี่เลย เป็นตัวละครวางกาวนะครับ วางแอร์ไม่ได้ อ่ะ วางไปเลยครับคุณผู้ชม damage เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ speed อยู่ที่ สามจุดสอง วิ ระยะ แปดสิบ นะครับ เอ่อ รูปแบบการโจมตีเป็นตีเดี่ยวนะครับคุณผู้ชมตีมอนตัวเดียวนะครับ เขาปล่อยมันออกมาแบบรัวๆ ดูเอฟเฟกต์ครับ เอ๋ปาบอลใส่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เอฟเฟกต์การโจมตีก็ประมาณนี้เลย คือมันไม่ได้มีเสียงเอฟเฟกต์อยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ต้องเปิดเสียงเล่นก็ได้นะครับสำหรับเกม All Star อ่ะเดี๋ยวขอปล่อยเป็นตัว Element แล้วกัน อ่ะ ปล่อยตัว Element มานะครับ มาดูการอัพขั้นแรกกันเลยดีกว่านะครับ ใช้เงินอัพอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ damage เพิ่มมาเป็น สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย ครับ อ่ะแล้วก็ขั้นต่อไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์อะไรอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ใช้เงินอัพอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครับ damage เพิ่มมาเป็น หนึ่งแสนสามพัน ครับ แล้วก็อีกขั้นหนึ่งครับ ใช้เงินอัพอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ อันนี้น่าจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์แล้ว เอ่อ เพิ่ม damage มาเป็น สามแสนสองหมื่นสองพัน วินาทีเพิ่มมาเป็น หก วินะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อย เปลี่ยนมาเป็นตีแอร์ด้วยนะครับ อัพไปเลย นี่ครับคุณผู้ชม เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับ โอ้อันนี้เอฟเฟกต์สวยนะคุณผู้ชม เอฟเฟกต์สวยกว่าเมโลเอ็มเยอะมากๆเลยอะ เมโลเอ็มนี่คือแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ว้าว อันนี้ทำมาสวยมากคุณผู้ชม เฮ้ย ผมว่ามันก็ถือว่าแรงอยู่นะ คือ damage มันตีต้อง สามแสนหกวิอะคุณผู้ชม แถมยังตีแอร์ได้ด้วยนะครับ อันนี้เหมาะกับการลงด่านใหม่เลยนะครับ เพราะด่านใหม่เป็นธาตุสายฟ้านะครับคุณผู้ชม เอาตัวละครตัวนี้ไปลงผมว่าน่าจะ work อยู่นะครับ อัพขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับ ขั้นต่อไปใช้เงินอัพอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ครับ damage เพิ่มมาเป็น เก้าแสนหกหมื่นหกพัน ครับ อ่ะ แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม ขั้นสุดท้ายใช้เงินอัพอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ damage เนี่ยเพิ่มมาเป็น สี่ล้านห้าแสนสี่หมื่น นะครับ วินาทีเนี่ยลดลงมาเหลือ สี่จุดเจ็ด วิ ระยะลดลงนะครับ เป็น เจ็ดสิบ เอ่อ ระยะเหลือแค่ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็จะมี แล้วก็มีท่าใหม่ด้วยนะครับ ท่ามัน เอ่อ relocation เหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมถ้าอ่านผิดนี่ขออภัยด้วยนะครับคือเป็นคนที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับเป็นเหมือนจะเป็น skill กดนะครับคุณผู้ชมอัพไปเลยแล้วกัน สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ นี่ อันนี้คือท่าของมันนะครับคุณผู้ชมจะให้ดูอ่ะมันเหมือนว่าจะเดินเลยไปแล้ว ขอเรียกตัวใหม่มาเลยแล้วกันนะครับ มาดูท่าของมันกันดีกว่านะครับนี่กดไปปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับโอ้ลืมบอกเลยว่ารูปแบบการโจมตีเปลี่ยนเป็น Full เอ โอ อี แล้วนะครับนี่เลยระยะเจ็ดสิบเป็น Full เอ โอ อี กดไปปุ๊บเป็นการแยกร่างเงาออกมานะครับคุณผู้ชม ไม่เชิงว่าร่างเงาอ่ะเป็นร่างของมันเลยนะครับ ออกมาทั้งหมดสี่ตัวนะครับคุณผู้ชมรอบข้างมันตัวหลักมันเนี่ยจะตีอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านนะครับส่วนตัวส่วนตัวที่เหลือเนี่ยจะตีอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า ล้านแต่ว่าสามารถอัพได้ด้วยนะครับ อัพเหมือนเพิ่มอะไรอ่ะคุณผู้ชมไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะครับให้อัพเฉยๆอ่ะ ดูดิอัพตัวละหนึ่งนะครับตัวละหนึ่งเหรียญ เอ่อ มันได้แค่นี้จริงเหรอมันผมไม่รู้อ่ะมันเป็นการ เอ่อแยกร่างออกมานะครับคือมันไม่ได้อยู่ยาวด้วยนะคุณผู้ชมคือมันแยกออกมาแบบในช่วงเวลาสั้นๆนะครับเห็นไหมแล้วก็หายไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวลอง buff damage ให้มันดูแล้วกันนะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม จากสี่ล้านเพิ่มมาเป็น สิบห้าล้านครับคุณผู้ชมถ้ารวมลากแยกไปด้วยก็ อืมตัวที่เหลือๆเนี่ยน่าจะประมาณสิบสี่ล้านป่ะ เอ่อลองเอาไปบวกกันดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไปบวกเอาไปคูณกันดูนะครับว่าประมาณเท่าไหร่นี่เลยนะครับสำหรับตัวละครเอ่อไซคิใช่ไหมตัวละครมันน่าจะชื่อไซคินะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมส่วนตัวผมมองว่ามันก็เก่งนะอันนี้คือแค่เลเวลหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมเลเวลหนึ่งยังแบบถ้าไปลง raid ก็จะอัพ อืมเนี่ยขั้นนี้คุณผู้ชม สองหมื่นหกพัน พอนะครับเล่นได้เลยถ้าอัพเลเวลตันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็คือยังไงก็ชิวๆนะครับ damage มันเพิ่มเป็นเป็นล้านอยู่แล้วอ่ะตีแค่หกวิเองคุณผู้ชมเอาไปลง raid ล่าสุดได้อยู่นะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ไปละไว้เจอกันครับ